วันนี้ผมมาที่เซ็นเตอร์พอยต์นะ ซึ่งมาจากปากเซแล้วมาถึงที่นครหลวงเวียงจันทน์อ่ะ คือคนเยอะมากเลย เราก็เลยอยากกินกุ้งเต้นมากเลยร้านนี้เลย ดูแล้วประมาณเท่าไหร่พี่ค่าโดยสาร กลางคืนผมจะไปเที่ยวเนี่ย มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมวันหนึ่งอ่ะพี่วิ่งประมาณกี่รอบอ่ะเรียกประมาณกี่ครั้งอ่ะ ตาดัน complete ผมเจอพี่เขานะ มาจากอเมริกา
จ้ารัฐซีแอตเทิลวอชิงตัน
มาจากวอชิงตันแล้วก็มาทักทายกันอ่ะ
อ่า
คือแบบว่า
หักแพงอืม
ติดตามกันมาเนาะ
ติดตามมาติดตามมาแต่นานแล้วนานแล้ว
โอ้ยขอบใจหลาย ๆ เลย แล้วแล้วบอกว่ามาบุญธาตุหลวงด้วย
มาบุญธาตุหลวงนะเจ้าเกิดอยู่บ้านท่าหลวง คนท่าหลวง
ดูโชว์หน่อย นี่ <laughs> สักพระธาตุหลวงเอาไว้อะโอ้โห แฟนพันธุ์แท้จริง
แล้วเป็นลูกลูกเจ้าใจสถานด้วยนะ
จริงเหรอ
ที่นี่เดี๋ยวไป
อ๋อ
ถ่ายอยู่ท่าหลวงเนาะ
โอเค เจอกันที่บุญธาตุหลวงครับ
ไม่อยากไม่ ไม่อยากแก้เสื้อเดี๋ยวเขาจะมันน่าเกลียดให้ให้ดูนิดหน่อยก็ได้
เลย เฮ้ยอ๋อเห็นไหม
มีนาคด้วยนะ
โอ้ย เห็นไหม
<laughs> สบายดีทุกคนละโชคดีที่ได้เจอพี่น้องอ่าเนี่ยผม
<laughs> ขอบใจหลายนะ เราได้เจอกันนะ โอ้ยขอบคุณมากมากเลย
อันนี้ซื้อแองนามสกุลชัยเศรษฐาด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ คุณแอน
แองแอง
คุณแอนไซเสถา
ชัยเศรษฐา
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักเลยพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่
เดี๋ยวจะเจอกันนะโชคดีนะ โอเคโชคดี
ตอนนี้ผมอยู่ปากเซนะครับกำลังเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ครับ เพราะว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์จะมีบุญธาตุหลวงนะฮะ จะเกิดขึ้นวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากเซเนี่ยร่วม สอง อาทิตย์นะฮะ จากบนส่วงเรือเลย แล้วก็ได้นำคนไทยเข้ามาเที่ยวที่สปปลาวลาวใต้นะฮะ แล้ววันนี้ผมกำลังจะกลับไปที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ คิดฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วล่ะนะ แล้วก็จะอยู่จนกระทั่งถึงวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เลย แล้วเรามาดูกันนะฮะว่าบุญธาตุหลวงนะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาอะจัดงานได้ใหญ่มากๆเลยนะ ไปไปกันครับ
อยากบอกเธอ นับวันเวลา เพื่อจะไปหา พาหัวใจไป ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม
สบายดี THAI LAO together
ท้องฟ้าสีคราม
ไปเวียงจันทน์แล้วครับ
น้ำใสเย็นสบาย มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลา
วันนี้
ว
วันนี้นะได้มีโอกาสมาที่บูธลาวเทเลคอมนะ อ่า ก็ต้องขอบคุณลาวเทเลคอมนะฮะที่แบบว่าสนับสนุนให้ Data พี่ตลอดทั้งปีเลย
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะลาวเทเลคอม ถ้าใครมาที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ไม่ว่าจะเข้าด่านไหนนะฮะ จะมีบูธของลาวเทเลคอมเนี่ยเขาอยู่ตลอดทุกที่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงด่านสนามบิน ด่าน
ด่านหนองคา
ด่านหนองคาย ก็ลองแวะมาที่ลาวเทเลคอมนะครับ
เลยมาหาเด้อ
วันนี้นะครับผมใช้โลก้านะฮะแอปพลิเคชันแท็กซี่นะในสปปลาวนะ จริงๆคล้ายๆ Grab Taxi แหละ คือเรียกในแอปโลก้านะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถเขาก็จะมารับ แล้วรถคันนี้นะ ไฟฟ้าด้วยคุณ ถามพี่เขารถคันนี้ร่วมประมาณเกือบล้านนะเก้าแสนกว่าบาท พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ลาครับ
ฮะ
พี่ลาลา
พี่ลา
ครับ
อ่า นะ วันนี้โชเฟอร์เรานะ คนขับรถชื่อพี่ลานะฮะ โอ้โห นี่ผมเรียกจาก airport นะ โรงแรมแถว airport นะ ผมจะไปพาร์คซัน พาร์คซันคือที่ห้างสรรพสินค้าเนาะ ดูแล้วประมาณเท่าไหร่พี่ ค่าโดยสาร
อ่าเป็นเงินกีบอ่ะ
โดย
ประมาณแปดเก้าหมื่นกีบ
แปดเก้าหมื่นกีบก็ตกประมาณไม่ถึงสองร้อยนะ รวมค่าเรียกด้วย รวมระยะทาง รถตรงรถติด อ่า ก็โอเคนะ จาก airport มาถ้าถึงพาร์คซันเนี่ยประมาณกี่กิโล
อืมประมาณห้าหกโลนะ
ห้าหกโล อ่า จริงๆ ราคาก็พอๆกับเมืองไทยเนาะ สะดวก กลางคืนผมจะไปเที่ยวเนี่ย มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม
มี
อ๋อ ทั้งคืนเลย เรียกได้เลย
สามสี่ชั่วโมงเรียกได้เลย
อ๋อ ดีเหมือนกันเนาะ คือถ้าจะมาสปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์นะ ไม่ต้องห่วงเลย จะไปที่ไหน
ครับ
กลับบ้านไม่ถูก เรียกโลกา
ครับ
อ๋อ
สบายสบาย
สบาย พอจะรู้ไหมว่า สมาชิกคนขับโลกาเนี่ยมีประมาณกี่คัน
โอ้มีมีเยอะอยู่ครับประมาณสามสี่ร้อยคัน
อ๋อ ก็ถือว่าเยอะนะ
หมุนเวียนกัน
หมุนเวียนกันไปอ๋อ
อืม
อันนี้เป็นแผ่น information นะครับ ที่สามารถจะโหลดเข้าไปได้นะ คุณเพียงแค่เอากล้องถ่ายรูปนะฮะส่องไปที่ คิว อาร์ code นะ แล้วก็แอปโลกาก็โผล่ขึ้นมานะฮะ ก็จะมีวิธีการนะ พอเข้าไปถึงปั๊บ มันก็จะต้องให้ไปทางไหนนะฮะ กดยอมรับนะฮะ register เข้าไปแล้วใช้ได้เลยนะ อันนี้ไม่ยากฮะ ผมว่าวิธีการคล้ายๆกับ Grab Taxi ที่เมืองไทยนั่นแหละ อืม สะดวกดี ขอถามหน่อยสิพี่ วันหนึ่งอ่ะพี่วิ่งประมาณกี่รอบอ่ะ เรียกประมาณกี่ครั้งอ่ะ
อ่ามันก็แล้วแต่ลูกค้าเนอะแต่ว่าวันหนึ่งก็ถ้าเป็นช่วงนี้มันมีลูกค้ามามาหลายก็
ใช่ไหม โดย
ประมาณสิบสี่สิบห้าเที่ยวต่อวัน
โอ้วันหนึ่งสี่สี่สิบห้าครั้ง
อ่า หรือก็โอเวอร์นะก็มี
เยอะนะ
อ่ามันก็ไปเที่ยวเที่ยวสั้นเที่ยวยาวปนกัน
โอ้เงินดีนะเนี่ยสิบสี่สิบห้าเที่ยวต่อหนึ่งวัน
ผสมกัน
สุดยอดเลย แสดงว่าฮิตนะ เนาะเรื่องแท็กซี่ที่นี่ฮิต
แอป
เกือบถึงแล้วครับปาร์คสั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเลขของแท็กซี่โลก้าเนี่ยจะออกมากี่บาท อ่ะเราเลี้ยวหัวมุมตรงนี้นะครับ เจอเวียนเทียนเซ็นเตอร์นะฮะ แล้วตรงไปตรงนั้นก็คือพาร์คสั้นนะฮะ เราจะมางานศิลปะ เอ็กซ์ วาย ซี นะฮะของสปปลาว วันนี้วันสุดท้ายครับ จะเข้าไปดูนะงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนนี้ก็มาลุ้นกันก่อนนะฮะว่า ค่าใช้จ่ายของแท็กซี่นะ เดินทางมาถึงที่พาร์คสั้นเนี่ยจะราคากี่บาท
โอเคถึงแล้ว
อ่า
หกโลกับสิบสี่นาทีครึ่ง
อ่าฮะตาดัน complete เลขที่ออก
เจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสามกีบ
อ่า
ตกอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท อืม ประมาณนั้น โอเคเลยนะ นี่ครับ ก็นะ ใครจะมาสปปลาว มานครหลวงเวียงจันทน์นะ ลองโหลดแอปโลกานะฮะ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันนั้นเรียกแท็กซี่ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากไปไหนเรียก สบายสบาย ไปนะพี่ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ
ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย
วันนี้วันสุดท้ายของงาน
เรื่องดีๆรอเรา
art นะฮะ งานศิลปะของสปปลาวนะฮะ
ออกมาเพื่อพบกัน
งาน Contemporary Art นะฮะเอ็กซ์
มาแบ่งความรักให้แก่กัน
วายซี นะฮะจัดที่พาร์คสั้น วันนี้วันสุดท้ายนะ พอดีเลย เรากลับมาจากปากเซนะ
ไทยกับลาว
แล้วเข้ามานครหลวงเวียงจันทน์เพื่อจะมางานนี้นะฮะเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ห่างกาย ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
อ๋ออันนี้มาดูงานเหรอครับ อ๋อ แล้วนี่มา มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือมาครั้งแรก
มาครั้งแรกแต่ว่าเคยไปดูงานที่แบบกรุงเทพอะไร
ครั้งแรกเลยเหรอ ที่กรุงเทพอ่าวันนี้ก็อยากมาดูเหมือนกันน่าจะงานใหญ่อะ
อันนี้ก็ อืม ใช่ใช่ค่ะที่นี่ก็แบบงานแรกค่ะ
ใช่ไหม เป็นงานแรกเหมือนกัน แล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วยอะ
ใช่วัยวัยรุ่นก็เยอะ
ผมมาเกือบพลาดนะ เออได้ เดี๋ยวเจอกันนะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายนะครับของการแสดงงานศิลปะของสปปลาวนะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยจัดงานอย่างนี้มาก่อนเลยนะ จะเป็นงานก็คือเป็นงานลักษณะของงานเล็กๆนะ แต่ตอนนี้จัดที่ปาร์คสั้นนะเราก็เป็นแบบว่าในส่วนของรูปภาพงานภาพถ่ายแล้วก็งานแบบ พวก texture textile นะ นั่นก็คือพวกผ้าพิมพ์หรือว่าผ้าทอนะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันนะ แต่ละแผนกเป็นยังไงบ้าง นี่ยังไม่ได้เข้างานนะ ข้างนอกนะ
ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน
วันนี้ผมมาที่เซ็นเตอร์พอยต์นะเพิ่งมาจากปากเซแล้วมาถึงที่นครหลวงเวียงจันทน์อ่ะ
กับ ห่าง
คือคนเยอะมากเลย เราก็เลยอยากกินกุ้งเต้นมากเลยร้านนี้เลย
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน
โอ้
ไทยลาวไปด้วยกัน
มีความรู้สึกมันสะอาดอ่ะอยากกินนะ จานเท่าไหร่
ไทยลาว together
สามสิบห้าสามหมื่นห้า
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน
สามหมื่นห้า โอ้
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน
โดยเจ็ดสิบบาทบ่แพงเลย
ไทยลาวไปด้วยกัน
โดย
เอาไข่มึกทอดบอ
นะมาเซ็นเตอร์พอยต์นะ
ไทยลาว together
มาเห็นแบบว่ากุ้งเต้นน่ะ ใช่ไหม
เป็นโคโยตี้
กุ้งเต้นโคโยตี้แล้วตรงนี้นี่แบบว่า
โดยโคโยตี้ โดย
นะอยากกินเลย
ร้านร้านอันไอดอลร้านแรกของสีหอม
ร้านอะไร แมนวา
โดย
ร้านแรกเลยเหรอจริงเหรอ
ร้านแรกของสีหอม
คือมันมีความรู้สึกว่ามันสะอาดไงเลยอยากกินอ่ะ
โดย มันสะอาด
ใช่ไหม
แล้วก็เอามาล้างอีกเทื่อนึง
หากินมาได้
ข้าวคั่วต้องบดใหม่ทุกมื้อ
อ๋อเหรอวะ
ประเภทต้องของไทยอย่างดี
โอ้ย
ทุกอย่างผักล้างกับมือเอง
ต้องสั่งเลยหนึ่งจาน <laughs> ขอบใจหลาย
โดย ขอบใจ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 หลายๆเด้อ
โดย
ต้องรีบตามมา ลองมาค้นหา แล้วเธอจะเข้าใจ